Legacy United Wave แรก เป็นอะไรที่ทำผมว้าวจริงๆ ไม่มีตัวละครจาก G1 และซีรีส์หลายอันได้ถูกนำมาทำ ทั้ง Beast Wars 2 แบบ Animated Rescue Bot Cyberverse หนึ่งในนั้นมีภาค Prime และทำตัวละครชื่อ Thundertron เคยเกือบได้โผล่มาในซีซั่น3 ถ้า Has ไม่มีความต้องการหุ่นมังกร แต่อย่างน้อยก็โผล่ในนวนิยาย และเป็นวายร้ายหลักด้วย โดยวีรกรรมในหนังสือก็แสบใช่ย่อย เขาเป็นสลัดอวกาศที่โกรธอยู่ตลอดเวลา ยานของเขาชื่อ Tidal Wave และเกือบเอาชนะแมกกาตอนได้ แต่ต้องล่าถอยก่อน เพราะยานถูกโจมตี นี่เป็นเนื้อเรื่องคร่าวๆพี่แก และวันนี้เราก็จะมารีวิว Transformers Legacy United Voyager Class Thundertron ร่างหุ่นของ Thundertron ใส่ความเป็น Prime เข้าไป ถึงจะเป็นซีรีส์ที่มีตัวละครเด่นในไลน์ Legacy หลายตัว แต่ส่วนใหญ่ก็ไปได้ไม่สวย Skyquake Dreadwing ดูโอเคสุด Knockout เหมือนเอาดีไซน์ IDW มาและแปะชื่อภาค Prime รูปร่างกับ detail ทรงเรขาคณิต ถ้าคุณสังเกตดีไซน์หุ่น Transformer Prime มักจะมีอะไรพวกนี้ หัวนั้นให้ความเป็น Devil Jones กับรอยข่วนตรงลูกตา บางทีเขาอาจจะไปเล่นกับแมวแล้วโดนแมวตะปบตรงใบหน้า ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ผมจะมอง Nick Fury เป็นไอโง่คนหนึ่งเลย หน้าอกเป็นหัวร่างสัตว์ ยังดูสวยแถมเมื่อมองข้างก็เหมือนส่วนที่ติดกับตัว Thundertron ช่วงแขนมีกรงเล็บสีทองแดงไม่อยากให้มันถอดออกจากปลายแขนได้ เพราะเมื่อเวลาผมหมุนข้อมือทีไร มันจะติดติดขัดขัดทุกครั้งเลย ด้านหลังก็ลื่นตาซะเหลือเกิน และมีโลโก้ที่เรียกว่า Star Seeker ผสม Transformer กับโจรสลัด แอบเสียดายเพราะไม่มีโลโก้นี้ตรงอื่นเลยแถมหมอนี่ก็มีรอยขีดข่วนทั่วตัว ขาตามที่ผมพูดว่ารูปร่างกับ detail ทรงเรขาคณิตได้ใช่ไหม นั่นแหละครับ และเท้าขวาเขาสามารถถอดออกให้เป็นขาเทียมเพื่อเพิ่มความเป็นโจรสลัดให้กับเขา และยืนยากอยู่พอสมควร เอาส่วนเท้ามาใส่กับดาบของเขา detail สวยดีแต่ผมรู้สึกแปลกๆ เพราะมันจะมีคนบ้าที่ไหน เอาเท้าตัวเองไปติดกับด้ามดาบ การจัดท่าทางของ Thundertron ถือว่ามาตรฐานอยู่พอสมควร หัวเป็น ball joint เกาะไหล่ยกขึ้น เลื่อนไปข้างหน้า หลัง ไหล่ยกขึ้น หมุน ศอกยก หมุน ข้อมือ หมุนได้ ช่วงเอว หมุนนิดหน่อย ขายกขึ้น ลงและอ้า ต้นขาหมุน หัวเข่ายก หน้าแข้งยกลง เท้าซ้าย โยกไปมา ส่วนเท้าขวาหมุนได้ จุดขยับก็ไม่ค่อยอิสระสักเท่าไหร่ อย่างหัวไหล่ อ้าขา หรือหมุนข้อมือ เนื่องด้วยลักษณะตัวของมัน ขนาดของ Thundertron ก็สูงอยู่พอสมควร อยู่ที่ 7 นิ้ว แล้วก็เปรียบเทียบขนาดกับของเล่นรายอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Marvel Legends Wolverine Star Wars Black Series Ahsoka Tano Nendoroid Watson Transformers Studio Series Optimus Prime แล้วก็มาถึงส่วนที่สำคัญมากๆ ขั้นตอน transformation ก็สนุกเอาเรื่อง การซ่อนชิ้นส่วนอย่างแขนในร่างหุ่น ก็ไปเก็บไว้ข้างใต้ และเอาแขนออกมาจากเกาะไหล่ ช่วงหลังก็มีแค่งอขามัน ร่างแปลงของ Thundertron เป็นสิงโตหรือที่ผมชอบเรียกว่าซอย ไม่ใช่ซอยจูนะ ของเล่นต่างหากละ detail นั้นก็ยังดูดี จุดขยับมันไม่ค่อยเยอะมาก อย่างขาหน้ายกขึ้นลง และสามารถทำให้ไปมากกว่าถ้าไม่ติดกับหมุด แถมอ้าปากได้อีกด้วย ด้านข้างของตัวนี้ และส่วนหลังดูเกะกะเมื่อยกขา เอาดาบติดกับหลังของเขา แอบอยากให้มันพับเก็บเป็นหางอยู่นะครับ แล้วก็เปรียบเทียบขนาดอีกเช่นเคยวูล์ฟเวอรีน อโซกา วัตสัน และออปติมัสพรามโดยภาพรวมเป็นหุ่นที่เล่นสนุกอยู่ ตอนนี้มีแบบขนาด Leader ที่แถม Deluxe กับ Core Class มาอย่างละ1ตัว เอาเปรียบเทียบกับตัว Voyager ใน wave เดียวกันอย่าง Animated Optimus ผมแอบเชียร์ไปทาง Prime มากกว่า ไม่ใช่ว่า Thundertron มันห่วยนะครับ แต่ถ้าคุณไม่รู้จักเขามาก่อน ผมว่าผ่านได้สบายๆ นี่เป็นข้อดีข้อเสียของ Thundertron โดยผมจะให้คะแนนตัวนี้เป็น
พร้อมหรือยังเด็กๆ
และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของ Transformers Legacy United Voyager Class Thundertron คิดเห็นยังไง อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe การกดติดตามของพวกท่านก็เป็นเสียงตอบรับอันมีค่า ที่จะทำให้ผมทำคอนเทนต์แบบนี้ เพิ่มขึ้นอีกในอนาคตนะครับ และถ้าใครไม่เคยดู Animated Optimus Prime ที่อยู่ใน wave เดียวกันกับ Thundertron สามารถคลิกที่ End Screen ได้เลยครับ